สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลย สวัสดีเจ้าค่ะ มื้อนี้พี่น้องคะหลังจากที่เมลี่กลับมาจากศรีสะเกษบ้านน้องตาต้ามหอด วางประมาณเที่ยงเลยพี่น้องคะ เมลี่ก็กลับบ้านนะคะตอนเมื่อตอนนี้กลับมาบ้านพี่น้องคะกลับบ้านเมลี่เองนะคะ กลับมาจากบ้านตาต้าศรีสะเกษมาถึงประมาณเที่ยง ก็เลยมาบ้านเลยนะ น่าจะไม่ได้นอนเพราะว่า ก็ซ้อมอยู่ เพราะว่าเขานัดซ้อมกันแล้วมื้อนี้นะคะพี่น้องคะนัดซ้อมนะคะ เพราะว่ามีงานไลฟ์สดอีกวันจันทร์เอ้ยวันเสาร์วันที่5ตรงกับวันเสาร์นะคะ แดนเซอร์ เขานัดซ้อมแดนเซอร์เริ่มวันนี้แล้วนะคะพี่น้องคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบซื้อเลยนะคะ ไปเลยเดี๋ยวมาบ้าน พัก เมื่อกี้พักไปไลฟ์เสร็จวันเสาร์ใช่ไหมพักอาทิตย์จันทร์ อังคารวันนี้วันพุธ พัก2-3 มื้อพี่น้องพักแค่2-3 วันเองนะคะก็เลยบ่ได้ค่อยมีเวลาคือเดี๋ยวไปบ้านตาตาจริง นางอ่ะไม่มีเพื่อนกลับ นางก็บ่ได้กลับบ้านโดนแล้วแบบว่าแบบคือบ้านตาตาก็ไกลนะศรีสะเกษทั่วกลับขับมอเตอร์ไซค์กลับ บ่มีหมู่กลับไม่ลีก็เลยว่าเดี๋ยวโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับเป็นเพื่อนก็เลยได้กลับเป็นหมู่น้อง อันนะบัดนี้ไม่ลีกลับบ่ได้กลับบ้านมาประมาณอุ้ยโดนเลยพี่น้องว่ามัน2 เดือนแล้วบ่รวมกับอัน ที่ว่าติดโควิดนะติดโควิดก็15 วันแล้วอยู่โรงพยาบาลก็15 วันออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ ไม่ลีกะ กักตัวเสร็จอะไรเสร็จออกจากโรงพยาบาลเนาะ ไม่ลีกะกลับเข้าไปเฮ็ดงานเลยอยู่บ้านพักพอดีกะมีไลฟ์สดแข่งกีฬานั่นแหละออกไปกับพอดีไปท่านไลฟ์สดแข่งกีฬา ก็บ่ได้กลับบ้านมายาวเลยล่ะกะ มีงานไลฟ์สดกลุ่มปิดต่อ อะไรห้องก็ได้เพิ่งก็ได้กลับมาประมาณเดือน2 เดือนเลยพี่น้องพี่ก็บ่ได้กลับบ้านคือกัน วันนี้ก็เลยกลับบ้านนะคะ มาหอดบางบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละพี่น้องค่ะกลับไปกินข้าวกันนอนหลับเพิ่งก็ตื่น นอนหลับเพิ่งตื่นนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวก็จะกลับเข้าบ้านพักนะคะเพราะว่าตอนนี้ ครูหนึ่งแล้วก็เด็กๆน้องแดนเซอร์นะคะก็กำลังซ้อมเต้นกันอยู่ อุ้ยอาจจะมีโชว์เยอะนะวันนี้ มาหาคุณยายกับคุณแม่คุณแม่อยู่พูดเนี่ยไหนคุณยายก็นอนอยู่หัน ญาติเพิ่นย่านโควิดบ่ไปใกล้เพิ่น อันเพิ่นกำลังนอนเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็สินอนเล่นอยู่หันเป็นที่ประจำ หน้าห้องก็หน้าห้องเมลี่ตอนนี้ก็ ให้เป็นห้องคุณยายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่นออกมาอยู่ข้างนอก คือโดนๆได้กลับบ้านเทื่อพี่น้องก็คิดฮอดก็อยากกลับบ้านจั่งซี้เราบ่มีงานถ้าเกิดว่า รอบไหนที่มันไลฟ์ติดกันหรือว่าเรามีงานติดกันอย่างเงี้ยมันก็บ่ค่อยได้กลับบ้าน มาก็คิดฮอดคุณแม่คุณยายจั่งซี้นะพี่น้องก็ มาวันสองวันก็บ่ได้นอนก็มาแต่ว่าบ้านเมลี่กับบ้านพักก็บ่ได้ไกลกันแรง ประมาณ20โลนี่แหละพี่น้องขี่รถไปกลับก็ได้อยู่ หั้นนะบ้านนี้เทื่อนี้บัดเทื่อนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิด รอบนี้รอบ38เสร็จ เอ้ยรอบ39เสร็จวันที่5นี้เราก็จะไปต่องานที่ ปทุมน่าจะประมาณวันที่12แล้วก็12 13 12 13หรือ13 14มีปทุมแล้วก็ไปบึงกาฬกะสิยาวกะสิบ่ได้กลับบ้านอีกจั่งซี้นะพี่น้องค่ะก็เลยมา โดนๆมาเทื่อล่ะ ลงหน้าเด้อขี่มื้อเช้านี้มากับตาตื่นตั้งแต่ ตื่นออกมาตั้งแต่ 7-8 โมงมาถึงบ้านพักประมาณ 10-11 โมงขี่มอไซค์ค่อยขี่มาหนาวมันสั่น หนาวเด้มื้อเช้านี้เป็นเย็นๆ อากาศเป็นเย็นๆขับมอไซค์มาสองสาว พากันค่อยขี่มาแต่ว่ามื้อไปน่ะพี่น้องแบบโดนโดนแรงซั่วสิฮอดนั่งจนว่าดากชาแต่ตอนกลับมาแม่ลี่ซ้อนท้ายมาเปลี่ยนกันขับอยู่หม้องแถวอั่นปะติ้ว เปลี่ยนกับน้องขับขับให้น้องด้วยมันเมื่อยเนาะมันหนาวก็เลยเปลี่ยนกันขับอันตอนแรกแม่ลี่นั่งท้ายเป็นหลับ หลับมันสะเดิดขึ้นมันจอดอันอยู่ติดไฟแดงก็เลยสะเดิดขึ้นเอาคือฮอดพี้ไว หลับก็ยังว่ามันซ้อมันหนาว อันนี้ก็คุณแม่ค่ะอันนั้นคุณแม่เมลี่นะคะพูดเห็นบอกคุณยายเรานอนขดจะง่องอยู่
ค่ะ
เฮ็ดอิหยังนั่น
สิเปลี่ยนซิม
เป็นซิมอิหยัง
เพราะว่าไปแจ้งไปย้ายค่าย ว่ามันหมดมื้อนี้เพิ่นบอกว่าวันอังคาร
ดูมือถือ
ไปย้ายเป็น AIS ดีแทคมันบ่ค่อยมีสัญญาณ ใส่รองเท้าออกจั่งใดก็ซิมบ่ได้เปลี่ยน
คุณแม่ก็อยู่กับคุณยายเพิ่นนั่น ก็ดูแลคุณยายเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง เออเจ็บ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  ก็เป็นคุณแม่นะคะดูแลคุณยายก็โทรหากันนะพี่น้องโทรหากันตลอดคือคุณแม่ <coughs> วันนี้กะมันบ่ค่อยมีเวลามาเฮากะ โดนๆเฮาก็อยากมาแต่ว่าลางเทื่อก็ไกลไปไกลมามันก็บ่ได้แวะจั่งซี้นะเหมือนไป คือว่าหยังไปมุกไปนครพนมจั่งซี้กับนิลุยไปกับอีหลิวจั่งซี้คือแบบว่าเราไปธุระเราก็ต้องฟ้าวไปฟ้าวมาจั่งซี้นะเหมือนไปซื้อ ชุดอยู่มุกดาหารก็ผ่านแถวทางบ้านเมลี่ก็มันก็ไม่ได้แวะคือเราต้องก็ฟ้าวนำงานนำหยังจั่งซี้นะ มันก็ผ่านอยู่แต่ว่า ก็ไม่มีเวลาที่จะแวะจั่งซี้นะต่างคนเราก็ยาก นี่ล่ะก็เลยแบบมื้อนี้มีเวลาแหน่ ที่จริงน่ะ ถ้าไม่ได้กลับบ้านกับน้องตาต้าน่ะ เมลี่ก็ว่าจะกลับมาตั้งแต่ มื้อวันจันทร์แล้วว่าสิกลับมานอนเรือนตั้งแต่มื้อวันจันทร์ ก็ ดิตนสาดน้องเพราะว่า <coughs> มันขับรถเมื่อผู้เดียวเนาะบุ้ย100-200โลพุ่น อันเสียแล้วก็ลิตนน้องก็เลยไปเป็นหมู่มัน เมื่ออันนอนอัน ศรีสะเกษ2 คืน แล้วก็แฮปปี้ ไก่เมื่อให้ไก่ ไปส่งตาต้าที่บ้านพักเสร็จเมลี่ก็ กลับเข้ามาบ้านเลย มาหาคุณแม่กับคุณยายนะคะ อาบน้ำกันหมดเช้านี่มันนี่ก็สิ <coughs> กลับจากนี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะเบิ้ง <coughs> จังหน่อยแบบซี่คำๆแรงๆเนี่ยจังหน่อยสิกะสิเข้าไปแล้วก็ไปอาบน้ำกลับเข้ามาอาบน้ำที่บ้านสวน พรุ่งนี้นี่รุยกลับมาพรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้วันที่3มื้อวันที่3นั่งกลับมาแล้วกับพวกแพรวน่าจะกลับมาซ้อมแล้วนะคะ ซ้อม วันนี้พรุ่งคุณหนึ่งลงเพลงแล้ววันนี้นะคะคุณหนึ่งเริ่มลงเพลงแล้ว blocking เวที พวกแม่แพ้วผู้ใหญ่บ้านยังกะพากันกลับมามื้ออื่นเบิดเลยกลับมาซ้อมโชว์นะคะพี่น้องคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วฝากด้วยนะคะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะสนุกทุกรอบพี่น้องคะม่วนทุกรอบ รอบนี้จะมีโชว์อย่างแน่กะ รอติดตามนะคะ บอกเลยว่าโชว์เพลง เยอะเหมือนเดิมอลังการเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะพี่น้องคะวันนี้ก็กลับมาบ้านหาคุณยายคุณแม่นะคะแล้วกะสิกลับไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะพี่น้องคะไปแล้วพี่น้องคะสวัสดีค่ะ